สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมอุลตร้าแมนให้ดูนะผมนะ นะครับ เสียงอาจจะดูแปลกๆไม่สบายนะผมนะ แล้ว วันนี้จะเล่นเป็นตัวอะไรดีไม่ทันได้คิดเลยผม เอ่อ เลือกตัวเนาะ เลือกตัวเลือกตัวเล่นเป็นทิก้านะผมมาเล่นเป็นทิก้าแล้วนะ ครับกดไป เป็นงานสุ่มนะผมนะ เล่นสักสี่ตาพอครับผมนะ เจอกับเซเว่นนะผม นี่ดามเยอะเฉยเลย อืมอืมอืมอาจจะแหลกๆเลยครับผมนะ อืมครับผม แหลกเลยครับผมอืม อุ้ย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 โอ้โหมันต่อยรัวผม เซเว่นเซเว่นมันต่อยรัวนะ เปลี่ยนร่างครับผมปุ๊บ อ่าไวไวต้องเจอแบบไวๆผม อืมปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อืม อืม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  อืม อืมอาจจะแหลกนะผมนะ สถานที่ทำเลโอไว้เยอะนะผมต้องโดนต้องโดน อืมอืมอืมรัวมาใส่ก็ อุ้ยโอ้โหรวยเยอะผมโอ้โหเซเว่นมันต่อยรัวผม อุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหเด่นเลยผมนะไม่ทันได้ทำอะไรเลยผม กดโอไปนะเผื่อมันใช้โอนะผม โอเคครับกันได้ผม เอากันไม่ได้เฉยเลยนะเผื่อจะกดไม่โดนนะผมนะ เกือบตุยเลยผม อืม อืมอืมอืม อืมโอ้ยโดนเฉยเลยผมตอนแรกเหมือนจะไม่โดนนะกดโอไปผม นี่ตึ้ม เป็นล่างครับผม อันนี้อาจช้านะผมแต่ว่ามันแรงนะผม อืมจุดอืม ปุ๊บ เวียงไป โอ้โหโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วอือโดนอีกแล้ว เราใช้ท่าไม่ตายได้เลยครับผม วิ่งเข้าไปแล้วก็อุ้ยผมจะกดไม่จับกดไม่ติดนะผมอุ้ย อืม เอาใหม่ครับผม วิ่งเข้าไปแล้วก็โดด อุ้ยไม่โดดถีบเนาะ กดไม่ค่อยติดอะไรไม่รู้ผมนะช่างมันเถอะมาใช้ท่าไม่ตายตายเลยผมอย่างเงี้ยนะ ลูกไฟอะไรกันนะ เรียบร้อยผม เล่นหมดง่ายนะมันถึงจะสู้ได้นะถ้าเล่นหมดหมดปานกลางผมสู้ไม่ได้ครับผมผมเล่นกลางครับผม จะเล่นหมดง่ายๆนะผมนะ <laughs> ต่อไปเจออีวิวทิก้านะผมนะ ตัวนี้มันก็เหมือนจะเด่นๆนะผมแต่มันมาแค่ตอนเดียวนะผมนะ <laughs> มียาฮูยาฮูด้วยผมนะ อืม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  ปล่อยไปแล้วก็ปล่อยน้ำแสงไม่โดนผม หลบหลบหลบ อืมอืม อืมอย่าเด่นนะผม อืม อืมอืมอืม อืมผมไม่ได้ถือฟอร์มมาก่อนนะผมจะอัดก็อัดมาเลยนะผม ปกติผมไม่ค่อยได้เล่นนะผม อืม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 แล้วก็หมัดตุ้มนะผม กระเด็นนะ ใช้ นี่นะผมทิก้ามันน่าจะมีท่าเดียวนะผมอันนี้นะ อืม ร่างนี้มีท่าเดียวนะ โดนไปครับผม อืม อุ้ยอืมอืมอืม ต่อยมั่วๆไปครับผมนะ กดแบบมั่วๆไป อืม อืมอืม อืม โดนไปโดนไป อ่าในเวลาใช้ท่าไม่ตายแล้วผม วิ่งเข้าไปก็โดนที่อืมไม่โดนโหมันกันได้นะผม อืมอืมแล้วก็ต่อยคู่อืมนะ ใช้ท่าไม่ตายครับผมไม่ว่าจะกดสามเหลี่ยมหรือกดอะไรมันก็มันใช้ท่าเดียวแล้วผมนะ อ้าวไม่ใช่นี่หว่า อ้าวมันมีท่าอื่นด้วยเหรอเพิ่งรู้นะผม มีท่าอะไรเอ่ย อ้าวผมเพิ่งรู้นะผมนะว่าทิก้ามันไม่ได้มีท่าเดียวนะผมนะร่างปกตินะเมื่อกี้ผมน่าจะกดสามเหลี่ยมหรือเปล่านะจำไม่ได้นะผม ผมเดี๋ยวต้องลองใหม่แล้วผม ผมนึกว่ามีท่าเดียวนะผมนะ อาจจะเข้าใจผิดนะ แล้วผมจะไปเจอกับเออไอ้นี่ชื่ออะไรนะเอตต้าป่ะเอตต้าป่ะ เดี๋ยวไปลองกดสี่เหลี่ยมบ้างครับผมนะเป็นไงนะ อย่างอื่นต้องเก็บให้ได้ก่อนนะผม เก็บค่าพลังให้ได้ก่อนนะ อืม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  อืม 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 อุ้ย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  อุ้ย อืมอืม ต่อไปก็ต้องใช้พลังครับผมวิ่งเข้าไปแล้วก็โดดถีบนะผมอุ้ยไม่ทันนะผมมันแบบ มันจะหลุดมือนะผมอืมได้นะผมอันนี้ไม่ได้นะ ต่อไปเรากดสามเหลี่ยมอยู่นะเป็นไงครับผมไอ้สี่เหลี่ยมนะผม สี่เหลี่ยมเป็นโอ้โหโคตรเบาเลยผมนะ อุ้ย อุ้ยอุ้ยมันเครื่องมันแหลกๆนะผมมันแหลกอะไรนะ เพราะฉะนั้นอันหน้าจออันเดิมนะผมนะหน้าจอที่เคยใช้นะหน้าจอที่โหลดมาใหม่มันจะหน่วงนะผม อืม ต่อไปก็วิ่งไปแล้วก็คมนะผมนะ ทุบทุบนะผม นะ เราเปลี่ยนท่าล่างบ้างดีกว่าผม อืม อุ้ย อุ้ยโดนเฉยเลยผมนะเหมือนมันจะขึ้นไปเลยมัน เมื่อกี้เห็นมันขึ้นไปแล้วมันไปทางนู้นนะผมโดนเฉยเลยเฮ้ยแหม ไม่โดนนี่ครับผม โอ้โหไม่โดนทุกรอบเลยผม ทำไมปุ๊บอย่าไม่โดนนี่ครับผม อืมอืม ไม่โดน <laughs> อะไรของผมวะเนี่ย ไม่โดนไม่โดนทำไงก็ไม่โดนนะผม ตอนนี้เราก็ฉ่ำสามเหลี่ยมดูบ้างนะผมเป็นไง โอ้โหแช่แข็งธรรมดาเลย เป็นการแช่แข็งนะผม โคตรเบาครับผม อืมเปลี่ยนร่างบ้างด้วย อืมท่านี้มันแรงมากครับผมนะร่างเนี้ย ถ้าโดนแล้วเก็บแต้มไวมากนะโดนโดนโดน โอ้โหโดนเต็มเลย ตายโดนถ้าไม่ตายเลยนะผมนะ อาจจะเล่นไม่เก่งนะผมนะ โดนโดนแย่เลยครับผมอืออือ อืมร่างไม่ถึงจะช้าแต่แรงนะผม อืมอืม อาจจะนุ่มนวงนะแต่ช่างมันเถอะนะ อืม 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 กระโดดไปก็โดนทีบโอ้โหโดนทีบกลับมาผม ไม่ปลื้มเลย <laughs> โดนใหญ่เลยผม อืม นี่ได้แล้วผม ต่อไปมันใช้ท่าทุ่มแล้วผมสามเหลี่ยมจะเป็นท่าทุ่มแล้วผม โดนแล้วบ๊ายบายเลยผมนี่ครับผม คอหักตายครับผมนะ <laughs> คอหักตายครับผม อ่าไปต่อไปเลยครับผม เจอตัวอะไร เจอกับไอ้ที่มันอยู่กับสู้กับเซเว่นนะไม่รู้มันชื่ออะไรนะ ผมไม่เคยดูเซเว่นนะผมนะ นี่เดินมาแล้วไอ้หุ่นยนต์นะผม นี่นี่ผมทำท่าผม ไอ้กล้ามปูโอ้โหมีการกระตุกผม มันนุ่งหน่วงไปเลยผมนะ โอ้โหอืดเลยผม ไม่รู้ว่าตอนอ่านหน้าจอมันจะเป็นยังไงนะผมนะแต่ตอนผมเล่นมันมันหน่วงผมเมื่อกี้นะ ย่า แล้วก็ปล่อยมันแสงจุ๊บอืมจุ๊บจุ๊บ จุ๊บเรียงไป อืม มาผม นี่โดดถีบกันได้นะผม อืมโดนไปผม ถ้าไม่ตายโอไปผม ฉีดไป ฝีมือผมก็เท่าที่เล่นเลยนะผมนะ ไม่ได้เก่งไม่อะไรเลยครับผมนะ อืม เฮ้ยเฮ้ยมันหลบได้ โดนอีกแล้วผม ผมเล่นอะไรของผมไม่รู้นะ อืม จะบอกว่ามันแหลกแบบแหลกแบบแหลกมากเลยครับผมผมจะบอกให้นะผม จะดูว่าตอนอัดหน้าจอมันจะพอลื่นได้ไหมผมนะ แต่ตอนผมเล่นนะคือแบบ เสียงเสียงไปหมดเลยผมนะ แต่ไม่รู้ตอนเล่นมันตอนอัดหน้าจอเสร็จมันเป็นยังไงนะ หมัดคู่ เราก็ใช้สามเหลี่ยมนะผมนะ ไอ้ท่าสายลุงเลยมันนะผมจะกดผิดเรื่องทุกอย่างเนี่ยผมนะ ที่ก้าผมดูจบแล้วนะผมนะ แต่เหลือ The Movie ที่เป็นภาคที่มันใช้ดินนะผมนะที่สู้กับรูปปั้นดินอะไรทุกอย่างนะผมนะ คล้ายๆเป็นรูปปั้นดินนะ อืมผมดูวี่ผมดูก็หมดแล้วนะก็มีไก่อาร์เดวี่ที่มันเข้าไปช่วยไปช่วยกันนะผมสามตัวเนาะ แล้วก็มีไดน่านะผมแอนติก้านะผมดูไปแล้วนะแล้วก็ แล้วก็เดอะบูวี่ที่มีไอ้พวกอุลตร้าแมนทั้งสามตัวเป็นรูปปั้นนะผมนะเห็นนะนั่นก็ดูไปแล้วนะผมนะดูวี่แล้วก็ เหลือน่าจะเหลืออีกภาคหนึ่งผมนะเป็นภาคไอ้อะไรนะ ภาคที่ว่าสู้รูปปั้นดินนะผมนะนั่นยังไม่ได้ดูนะ ถ้าเกิดดูคงจะครบแล้วมั้งผมนะ เห็นร่างสีแดงผมสับหลาดตรงนี้ต้องเจอนะผมต้องเจอนะของหนักๆนะ อืมเปลี่ยนร่างปุ๊บปุ๊บเปลี่ยนไม่ทันนะ มานี่มานี่เวียงกันไปแล้วก็เปลี่ยนร่างนะผมนะ เรียบร้อยมา อืม อืมวิ่งโดนปักแรกลงมา อืมโดดตัวทิพย์ไม่ทันไม่ทัน อืมอืม อืมเบี่ยงไปครับผม อุ้ยนี่โดนเข้าไปผมใช้ลูกไฟมันเลยนะผม ไม่น่าจะตายแล้วมั้ง ลูกไฟเป็นไรกันนะผมใช้ไป น่าจะจบเกมเลยผมนะตอนนี้นะ หมายถึงเล่นตอนนี้จบนะน่าจะจบเกมเลย ต่อไปสำหรับตัวนี้เจอธาตุพุ่มนะผมนะพุ่มดินนะ ตัวทีอืมต่อยเข้าไป อืม อืม อืมพุ่มไปต่อยไปต่อยไปต่อไปจะปิดฉากมาเลยนะผมนะ อย่า <laughs> ทำแล้วผมไม่รู้ โดดทีไปอืมปิดฉากแล้วผม จะเป็นจบเกมไปนะผม เรียบร้อยนะใครหวังนะ ไปเข้าพระอินทร์นะผมนะ <laughs> เรียบร้อยนะ จบเกมนะผมนะจะจบเกมแล้วนะ จบเกมเลยบ่ จบเลยนะผมนะอ่าวันนี้มาเล่นดูข้าวนะนี่เล่นจบนะปกติเล่นแค่ห้าด่านก็จบนะผมนะ นี่ขอจบคลิปเพียงนี้ครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย